มาเลยครับไข่ผสมเครื่องผัดกะเพราแบบนี้นะฮะนี่นี่นี่แบบนี้เลยนะครับ ไปลองทำดูนะ มีพริกนะครับ แล้วก็ดอกกะเพรานะฮะรากผักชี แล้วก็กระเทียมอ่าแค่นี้จริงๆแต่เยอะกว่านี้นะ แต่ของหามาได้แค่นี้นะครับ จะทำพริกเพื่อไปผัดกะเพรานะ เดี๋ยวจะไปทำกะเพรากุ้งนะครับ แต่ผมจะไม่ตำนะครับ ผมจะปั่นเอา นี่ เอาเครื่องปั่นมาเลยนะครับ ใส่ทุกอย่างลงไป ใส่ลงไป หมดเลยนะ นี่แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ปั่น เตรียมปั่น ใช้เครื่องปั่นเลยครับ ไม่ต้องตำนะครับ เดี๋ยวข้างบ้านรำคาญ อ่าเอาให้แน่นนะเอาให้แน่น แล้วก็ไปเสียบปลั๊กเครื่องปั่นเลย ง่ายๆเลยนะฮะ ไม่ไม่ไม่ทำยาก กดไอ้ไม่ต้องละเอียดมาก โอเค นี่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 เครื่องปั่นผมนะนี่ เพื่อนๆเป็นไงขนาดขมอมือดีนะครับโหขนาดยกทันนะเนี่ย นี่นะครับ ได้แบบนี้พอแล้วนะครับ กระทะหนึ่งเอาแค่นี้พอนะสะดวกสบายดีนะครับ